ก็คือตอนแรกว่าจะทำไล่ๆไปแต่ละวัน แล้วก็พอมันรวม2-3วันก็เดี๋ยวดูอีกวันหนึ่งก่อนแล้วกันเผื่อจะรวมทีเดียว แต่ก็บางทีก็ไม่อยากรวมเนาะ อันนี้ก็เป็นชุดที่4ของเรื่องการ เอา ที่ให้เวลา ให้เราใช้เวลาไปกับการเก็บ ตามที่แอด ชักจูงไปอะที่แอด คอยพูดว่าเข้ามาเก็บเลยมี Shopee Video แล้วพอเวลาเราใช้เวลาครบไปตามที่กำหนดแล้วเนี่ย ก็ขึ้นเหมือนเดิมเหมือนกับชุดที่4แต่ต่างที่ว่าอันนี้มันเป็นวันที่4ต่อเนื่องเลยนะติดกันเลยนะแต่อันนี้เป็นหลักฐานของวันที่4ก่อน แล้วก็เดี๋ยวทำอันอื่นตามหลัง วันที่4เนี่ยไม่ใช่เที่ยงคืนที่ผ่านมานี้แล้วมันเป็นวันนี้นะเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ข้างล่างว่าวันที่เท่าไหร่แต่เป็นหลังเที่ยงคืนของเมื่อวาน แล้วก่อนหน้านี้ก็คือขึ้นคำ มันเหมือนกัน มีอยู่2แบบเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า วัน ตอนแรกอ่ะมันจะเป็นแบบ ขึ้นทำนองว่า ขึ้นสมมติว่าครบรอบรอบหนึ่งใช่ไหม แล้วลองกดรับเนี่ยเหมือนจะขึ้นว่าปกติเหมือนจะปกตินะ แต่พอ รอจนครบอะสมมติว่า2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงเนี่ย ปรากฏว่าก็ขึ้นค่อยมาขึ้นทีหลังว่าไม่ให้ทั้งที่ปกติอะ ที่ปกติในที่นี้ก็คือผิดจรรยาบรรณแล้วนะ คือคุณไม่มีอะไรที่จะฟังได้เหตุผลอะที่จะต้องทำ แต่ละอย่างที่เกิดขึ้นนะ โดยที่อิงที่องค์กรอื่น ห้างหรือนู่นนี่นั่นเขาไม่มีใครกระทำกัน แต่ในเมื่อไม่มีใครที่จะจัดการคุณแล้วมันก็มีการโคหลายส่วนทำให้คุณมามีจุดนี้ เพราะฉะนั้นคุณก็ยังคงทำสิ่งที่ มันไม่สมควรที่จะทำ ไปเรื่อยๆจุดไหนที่เคยทำ แล้วผลประโยชน์ก็ชัดเจนว่าผลลัพธ์สุดท้ายคนที่เสียเวลาคือลูกค้า คนที่ได้ผลประโยชน์จากการล่อซื้อให้มาให้เข้ามาหรือว่า ใดๆเนี่ยก็คือตัวคุณที่จะต้องลดละเลิก ต่างๆในการนึ่งอะไรค่าใช้จ่ายอะไรของคุณก็ตามเพราะว่าการทำธุรกิจมันต้องมี บัญชีอยู่แล้วว่าเข้าออกเงินเท่าไหร่ แล้วก็ C ที่ตั้งแทนค่าเงินบาทเท่าเงินบาทเลยเนี่ย คุณได้แล้วก็เสียอะไรเท่าไหร่คุณทำธุรกิจคุณก็ต้องมีข้อมูลตรงนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ก็คือที่ผ่านมา ที่ว่าไม่ได้ที่ว่าปกตินะหมายถึงว่า ไม่โปร่งใสเป็นปกติอะที่กรณีที่ว่าเดี๋ยวก็ขึ้นกล่าวหาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเดี๋ยวก็ พอเวลาครบไม่มาก คือพอเวลาครบไม่มากก็น้อยเนี่ย ไม่ว่าจะแค่นิดเดียวหรือมากหรือน้อยคุณก็คือ ตัดออกไปหมดเลยให้ถือว่าดูฟรีเหมือนที่ติดตามแล้วก็ใช้เหลี่ยมต่างๆนานาที่ออกอุบายต่างๆนานาที่จะแบบก็ติดตามฟรีฟรีไงไม่ได้ตามที่เราตกลงกันนะ หรือว่าอันนี้ก็ตาม คุณก็ทำแบบนั้นว่ามันก็ไม่ได้ตามที่ตกลงอะไรไว้นะโดยที่คุณก็จะ วิ่งหนีออกไปเลยกับเรื่องเหล่านี้ที่เกิดขึ้นก็คือคุณเสียเวลาไม่ว่าจะกี่วิหรือเป็นชั่วโมงชั่วโมง เราก็ไม่ให้ แล้วก็ขึ้นคำใส่ร้ายต่างๆนานาอันนี้คือเป็นปกติที่คุณทำมา แต่มันก็ไม่ได้ปกติ ในประเทศไทยในหลายๆจุดที่เขาทำกันมาเช่นห้างโอเคนะ แต่สำหรับคลิปเนี้ยที่เป็นชุดที่4ชุดหนึ่งนี่ก็คือ2 3 4 5วัน6วันติดกันนะบางอันก็คือไม่ได้ทำเลยนะไม่ได้สะดวกมันต้องทำประเด็นอื่นเลยนู่นนี่นั่นนะ แต่สำหรับกรณีเนี้ย ไม่ใช่แบบนั้นต่างกันตรงที่ว่า พอเป็นวงเล็กสมมติว่า2นาทีอย่างเงี้ยโอเคเหมือนจะได้เหมือนจะกดรับได้ แล้วพอต่อไปอีก 2-3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็ค่อยมาขึ้นว่าแบบอุ๊ย ใส่ร้ายนู่นนี่นั่นตามที่เคยให้ดูตัวอย่างไปแล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบไปหาวิดีโอหรือว่าไปแคปมาทำแล้วเพราะว่ามันมีหลายประเด็นมากๆที่แบบ มันต้อง แจ้งให้รู้อะเพื่อที่ว่าพรุ่งนี้คุณจะไม่ได้ต้องเจออย่างเราอะไรเงี้ยคุณเข้าใจไหม ถ้าในกรณีที่แบบในเชิงป้องกันหรือในเชิงข้างหน้าไม่ใช่วิ่งตามหลังว่าอะไรก็ คือจริงๆคนจะทำอย่างนั้นแต่ว่าในเมื่อไม่มีคนทั้งโลกมารวมตัวกันทำ หรือจำนวนมากจำนวนหนึ่งที่จะแบบรวบรวมแล้วก็ไปตามทีละประเด็นวันละ5เรื่องต่อคนอย่างเงี้ย วันละ5เรื่องต่อคนอย่างเงี้ย 5.56 จุดเนี้ย ตรงนี้ให้กดแล้วก็เขียนว่ากดปุ๊บ ได้ร่วมรางวัลกับเราเท่านั้นนี้ฟรีหรือว่าการส่งที่แบบไม่ได้มาส่งไม่ได้โทรไม่ได้อะไรแล้วก็ดึกๆก็ขึ้นว่าแบบ ก็ไม่ได้ มาแล้วไม่สำเร็จเกิดปัญหาอะไรใดก็ตามรวมสักวันละ5อย่าง10อย่าง20อย่างพรุ่งนี้เว้นวันหนึ่งเพราะวันนั้นคนนั้นไม่ได้สั่งแล้วก็เกิดขึ้นอีกเงี้ย หมู่บ้านหนึ่ง ตำบลอำเภอหนึ่งอย่างเงี้ย กี่ร้อยกี่พันคนต่อวันกี่เคสแล้วต้องคอยตามอีกกี่ปีเพราะว่าเคยตามในนิโมทีวีไทย แล้วก็จะได้ยินแต่คำประมาณว่าอุ้ยมันเวลาเนี่ย ทำไมแฟรนไชส์หรือว่าโน่นนี่นั่นที่เกี่ยวอะไรก็ตามกับจีนรวมทั้ง Shopee เนี่ย มันคืออะไรที่ มันมีหลายฝ่ายมากเลยนะ มันไม่ใช่แบบเหมือนแบบว่าเราไปแบบมีอะไรเหมือนแบบว่าหนึ่งหนึ่งกับร้านค้าหน้าหมู่บ้านหรือว่าห้างหรือว่าอะไรมันแบบมันต้องไปแบบแล้วต้องไปดูว่ากฎที่เขาห้ามทุกอย่างแล้วต้องแคร์ที่กฎภายในที่เขาโชว์หรือไม่โชว์กับเราก็ตาม รวมถึงกฎหมายประเทศจีนอีกด้วยเราจะต้องข้ามไปที่หาล่ามแล้วก็หาทนายที่อยู่ได้แบบหลายๆปี5ปี10ปีเพื่อที่จะตามแต่ละ1บิน1ตัวอย่างวันละ10เคส แล้วก็ปีละประมาณ 5,000 เคสต่อคนอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบมีค่าเครื่องบินอะไรให้ทนายให้นู่นนี่นั่นแล้วก็ค่าล่ามอะไรอีกเยอะแยะมากมายเพราะว่ามันต้องดูทั้งกฎในส่วนของตัวแอปตัวห้างตัวนู่นนี่นั่นไม่ใช่ห้างแบบนั้นนะห้างร้านหน้าร้านอะไรพวกเนี้ย ที่เขาอ้างว่าเป็นการขายตรงนี้แล้วเราก็ต้องมาเทียบเคียงกับกฎหมายของเขา ที่เขาสร้างขึ้นมาเองรวมถึงกฎหมายของบ้านเราทางดิจิทัลทางสื่อออนไลน์ว่า เข้มข้นอะไรมากน้อยแค่ไหนรองรับถึงตรงนี้ไหมหรือยังไม่ถึงอะไรไงแค่ไหนอีก อ่ะแล้วก็คนที่ทำงานด้านนี้เช่นตำรวจไซเบอร์หรือนี่นั่นเพียงพอไหมกับการตามให้คุณแบบว่า 10,000 บิลหรือว่า 10,000 ID ขู่ฆ่าในนิโมทีวีไทยก็ตาม เขาต้องใช้เจ้าหน้าที่กี่คนในไทยแล้วจริงๆในไทยตอนนี้มีกี่คนแล้วเขาทำคดีอะไรอยู่บ้างที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตซึ่งก็มีมากมายทุกวันนี้ แล้วก็ไหนจะจีนอีกซึ่งวันวันหนึ่งShopee มีกี่บิลกี่ล้านล้านบิลนู่นนี่นั่นก็ต้องไปดูกฎหมายว่าเขากฎหมายทางด้านดิจิทัลของจีนอะไรนู่นนี่นั่นนี่นั่น แล้วคุณก็ต้องมีเวลาที่จะรอแล้วก็จ้างทนายไปเรื่อยๆจนกว่าแต่ละเรื่องจะจบ คุณเนอะไหมอะไรประมาณนั้นมันก็ถึงต้องใช้คนกลุ่มหนึ่งหรือว่าอะไรก็ตามที่ต้องเดินเรื่องแต่ก็ไม่เป็นไรทุกอย่างตรงนี้ก็คือถ้าเกิดแจ้งได้ก็จะแจ้งมาอาจจะไม่ได้มีวิดีโอหรือว่ารูปที่ต้อง คือถ้ามันต้องทำมันก็ต้องทำเลยเพราะว่าก่อนที่คุณจะเสียรู้เหมือนที่ตัวเราเองเจอเงี้ยก่อนที่จะ มันอย่างน้อยมันก็ลดจำนวน เช่น10บิลต่อวันถูกไหม ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ คือแต่ละอย่างอะรวมถึงอันนี้ด้วยเนี่ย เราก็เคยบอกแล้วเนาะว่าสิ่งที่ต้องการทำจริงๆก็คือเกี่ยวกับ stream เกมแล้วก็ร้องเพลงอะไรพวกเนี้ย แต่ด้วยการที่อยู่กับสิ่งแวดล้อม narcissist ต่างๆนานาโดนคุกคามทุกด้านของชีวิตเพราะฉะนั้น ก็เลยทำให้มีส่วนที่ไม่ใช่มีส่วนอ่ะมันก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ไม่ได้ใช้ชีวิต แล้วก็อยู่ในอันตรายตลอดทุกๆวัน ปัจจัยสี่คือไม่เรียกว่าไม่มีเลยมานานมากแล้ว เพราะฉะนั้นคือถ้ามีคือมันเป็นเทคนิคต่างๆไว้ค่อยเล่าให้ฟัง แต่ประเด็นหลักๆเลยอ่ะมันก็คือ เรื่องเราเนี่ยอะไรก็ตามที่เราทำ เท่าที่เราเห็นนะ ถ้าในกลุ่มที่เราเคยจอยอ่ะมันมีนะคนที่เตือนแบบนี้แต่มันเป็นกลุ่มเฉพาะกลุ่มปิดแล้วหายากมากกว่าจะไป คือด้วยความเฉพาะแล้วก็ทำมานานนู่นนี่นั่นมันไม่ได้หาง่ายๆแล้วเป็นกลุ่มปิดด้วยแต่คนที่ทำให้กับ คนผู้คนจริงๆอ่ะ แล้วไม่ได้เอาหน้าไม่ได้เอาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้พยายามวิ่งหาสื่อให้มาถ่ายตัวเองอ่ะ คือทำจริงๆแล้วไม่มีต้นทุนไม่มีโอกาสที่จะมีชีวิตรอดอะไรใดๆเลยหรือรวมถึงเรื่องในสิทธิ์ที่เราบอกทุกคนไป ใช่ในมันอาจจะไม่ใช่คนที่รอดในทุกๆเรื่องตรงนี้เลยมีชีวิตรอดแต่อย่างนั้นมันก็คงต้องมีสักคนหนึ่งที่มีชีวิตรอดไง ซึ่งเราก็ทำตอนที่เรายังอยู่นั่นแหละถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเราอดข้าวจนไม่ไหวครบ 2-3-4 วันอีกแล้วเราเป็นลมแล้วคราวนี้ไม่ฟื้นแล้วเงี้ย ก็คือสิ่งที่เราทำทิ้งไว้มันก็ต้องเป็นประโยชน์กับใครคนใดคนหนึ่งแต่ถ้าหลังความตายแล้วอะไม่ต้องว่ากันเพราะว่า ถ้าเกิดว่าคนหลายๆคนที่มีศีลธรรมหรือเป็นคนปกติมี empathy อะไรเงี้ย ในยุคเราเนี่ยไม่ว่าจะมีกี่คนก็ตามถ้าเกิดว่าตัวเราทำสุดตัวแล้วคนนึงในตอนที่มีชีวิตอยู่แล้วมันไม่สมมติว่ามันไม่ได้มันก็ยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วก็หนักขึ้นเรื่อยๆมีเต็มไปหมดกลายเป็นว่าทุกผลิตภัณฑ์ ทุกหน้าที่หันเข้าไปทุกการใช้ชีวิตของมนุษย์จะต้องกลายเป็นอยู่ในไพ่เจ็ดดาบอยู่ในอะไรลับๆล่อๆเล่ห์เหลี่ยมอะไร ทุกลีลาทุกประตูทุกด่านของการใช้ชีวิตตั้งแต่ปัจจัยสี่จนอะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นในเมื่อเราเป็นคนหนึ่งที่มีจุดยืนตรงนี้แล้วก็แล้วจนเราตายไปเมื่อไหร่ก็ตามเงี้ย ก็ไม่ต้องทำก็ได้คือเราไม่มายกับฟรีวิวก็คือ ไว้ ให้คนที่เขามีจุดยืนเหล่านี้ให้เขาได้หมดเวลาแล้วก็จากไปแล้วก็อยู่ในที่ที่เขาควรได้ไปอยู่แล้วก็คนที่โอเคสนุกสนานกับเรื่องพวกนี้หรือไม่อะไรก็อยู่ในที่ที่ควรเจออย่างเงี้ยก็ดีกว่า ไม่ใช่ว่าพอใครเป็นแล้วใครตายก็เอามาอ้างนู่นนี่นั่นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นว่า นู่นนี่นั่นแล้วถ้าเกิดเขาคงอยู่เขาคงอยากเห็นโลกนี้ดีกว่านี้ไม่เป็นไรไม่ต้องเสแสร้งอะไรหรอก เอาแค่ว่าณวันต่อวันวิต่อวิอะทำอะไรได้บ้างทำถึงที่สุดได้แค่ไหน ก็แค่นั้น ให้โอกาสคนที่เขาปกติหรือว่ามี empathy หรือแคร์สังคมอะได้หมดเวลาแล้วก็ไปแล้วคนที่สมควรที่ได้รับสิ่งเหล่านี้ แต่ละ lifetime ที่มาก็เจอไปโอเคนะทำเท่าที่ทำได้กันแล้วก็ที่เหลือก็ไม่ต้องมาอ้างอะไรไปถึงนู่นนี่นั่นหรอก มันไม่มีทางเป็นไปได้ถ้าวันนี้มันก็เป็นไปไม่ได้ โอเคประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้